สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องน้องฟิล์มสายแดกนะครับ จะพาเพื่อนๆไปทานบุฟเฟ่ต์เนื้อทะเล หมูกระทะ ในราคาบุฟเฟ่ต์ท่านละ 239 บาท ที่ร้านกลางสวนหมูกระทะจังหวัดแพร่ ภายในร้านก็จะมีเนื้อสไลด์3ชั้นสไลด์สันคอสไลด์สันในสไลด์นะครับ แล้วก็ หมูหมักหมูนุ่ม เครื่องในไส้หวานตับนะครับ หมูเด้ง สไบนางกุ้งสดปลาหมึกกรอบปลาหมึกบลังหมึกหั่นเป็นท่อนๆลูกชิ้นปลา เนื้อปลาดอลลี่มียก ของทานเล่นก็จะมีเฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดสลัดโรล ซูชิห่อสาหร่ายปูอัดวาซาบิ ผลไม้ที่ปลูกเองในสวน ตามมาด้วยขนมหวานข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง น้ำเครื่องดื่มกดตักเองแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้ในราคาท่านละ 239 บาท ตอนนี้ก็มาถึงเวลาความอร่อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตักของมารับประทานกันเลยนะครับ จานแรกของผมก็จะเป็นเนื้อสดสไลด์บางๆนะครับผมนี่ก็ตักมาเยอะเหมือนกันนะครับผม ตามมาด้วยกุ้งสดนะครับ ไส้หวานสบายนางนะครับผม แล้วก็ปวดวาซาบิ ซูชิห่อสาหร่ายแล้วก็สลัดโรล ตามด้วยกุ้งสดสดอีกหนึ่งจานนะครับผมปลาหมึกกรอบปลาหมึกบังนะครับ ทั้งหมดนี้เราก็จัดใส่กระทะเลยนะครับปิ้งย่างเลยนะครับผมโอ้โหกระทะนี่มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ้มจุ่มลวกจิ้มนะครับ ครบเลยนะครับผมตอนนี้เราก็รอให้เนื้อสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามารับประทานกันนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับร้านนี้สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับทางร้านเขาสไลด์สดๆใหม่ๆทุกวันนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับผมคำแรกเข้าปากเลยนะครับ เคี้ยวก่อนหมดโอ้ย ร้อนร้อนร้อน โอ้ยยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องฟิล์มสายแดกด้วยนะครับผม อย่าลืมไปนะครับทางร้านก็มีอาหารทะเลพรีเมียมนะครับผมนะครับมีกุ้งมีปูมีเนื้อสไลด์เกรดพรีเมียมสดๆนะครับโอ้โหน่ารับประทานนะครับก็มีของทะเลเยอะแมกมามีปลาแซลมอนหอยแมงภู่นิวซีแลนด์หอยหวานปลาหมึกตามมาด้วยหอยเชลล์อบชีสนะครับผมนี่เรามีชีสโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เพื่อนๆโอ้ยสายชีสห้ามพลาดอีกนะครับหอยนางรมแกะสดๆนะครับพร้อมเครื่องเคียงน้ำพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดหอมเจียวยอดกระถินปู หอยตัวใหญ่ๆ ของทะเลสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับที่ร้านหมูกระทะกลางสวนจังหวัดแพร่นะครับผมยังไงเพื่อนก็ ลองไปชิมกันดูนะครับผมสวัสดีครับ